สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์จะชวนทำคอนเฟกคาราเมลค่ะ นี่เลยหน้าตาดูดีใช่ไหมคะ ใส่ธัญพืชอย่างที่เราอยากกินเลยค่ะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำคอนเฟกคาราเมลกันนะคะ เราทำแบบบ้านๆนะคะ เมย์ซื้อมา1 กิโลนะคะ ซื้อ เนี่ยค่ะยี่ห้อทั่วๆไป นะคะ เมย์ก็จะมาเลือกดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ธัญพืชด้วยนะคะเราก็เลือกเลยนะเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้เมย์ใส่เป็นเม็ดแตงนะคะ เม็ดทานตะวันแล้วก็เม็ดฟักทองค่ะ ครึ่งกิโล เมย์จะใส่ลูกเกดด้วยนะคะ เมย์ซื้อลูกเกดมาครึ่งกิโล ซื้อร้านพวกร้านเบเกอรี่อะค่ะลูกเกด ส่วนไอ้เม็ดธัญพืชเนี้ยสั่งจากเฟซนะคะ ใส่เลยค่ะ เราก็มาดูถ้าเกิดเขาใหญ่ นะคะเราคิดว่าเขาใหญ่เราก็ตัดเขา อันนี้เป็นสูตรที่เราทำกินเอง ที่บ้านนะคะคุณผู้ชม เราเตรียมไอ้พวกนี้ไว้ให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยค่ะบี้ให้เขาแยกออกจากกันก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราคลุกคาราเมลแล้วจะ ยากค่ะ ตอนนี้ทำง่ายก็ทำก่อน ใส่มากใส่น้อยใส่อะไรเยอะแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ คือเราทำกินเองเนาะเราไม่ต้องห่วงต้นทุนอยู่แล้วว่าใครจะถูกจะแพงนะคะ รอตามที่เราชอบเลยแต่ถ้าเกิดเราทำขาย เราก็ต้องดูให้มันสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่เราขายเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กำไร อันนี้ทำกินเองยังไงก็ได้กำไรค่ะเพราะว่าทำกินกับลูก เมย์จะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ กระมังนี้ใช้ใหญ่หน่อยนะ เห็นไหมมันก็ยังมีติดอยู่ ระหว่างนี้เมย์วอร์มเตาอบไว้180องศา10นาทีนะคะ โอเคเขาเข้ากันแล้วนะเราไปทำคาราเมลกันเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะเรามาทำคาราเมลกันนะคะเมย์ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็เราไม่ต้องคนเขานะปล่อยให้เขาละลายเดี๋ยวเมย์เติมน้ำตาลทรายนิดนึงมันจะไม่พอ โอเค เขาก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ แอบมีมดหน่อยๆนะคุณผู้ชมไม่เป็นไร น้ำตาลเราก็ละลายแล้วนะคะแล้วก็คนได้นะ ให้น้ำตาลละลายเป็นคาราเมลเลย เสร็จแล้วก็จะใส่เนยเค็มนะคะ แล้วก็ นมข้นหวานค่ะครึ่งกระป๋อง แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ให้น้ำตาลละลายก่อน น้ำตาลไม่ละลายดีแล้วนะก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ รสชาติอยู่ที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองเนาะรสชาติที่เราถูกใจเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยหอมมากหอมน้อยยังไงก็แล้วแต่เราเลยนะ เนยละลายดีแล้วเมย์ก็จะใส่นมข้นหวานลงไปเลยนะคะ ใส่ประมาณครึ่งกระป๋องนะคะ นี่เมย์ทำ1 กิโลนะคะคุณผู้ชม เสียดายเอาให้หมด มันก็จะใส่กลิ่นวานิลานะคะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ หอมเลยค่ะทีนี้ เราก็คนเคี่ยวคาราเมลเราให้ได้ที่นะคะ สีนี่สวยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ กลิ่นวานิลาใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะ เมย์ว่าเนี่ยกำลังหอม นี่ค่ะได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็คนต่อให้เขาคลายความเย็นสักหน่อยให้คลายความร้อนสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม คนไปเรื่อยๆก่อนนะให้ความร้อนคลายลงแล้วก็เขาจะเข้ากันยิ่งขึ้น ตอนนี้เราสามารถชิมได้นะคะว่ารสชาติคาราเมลเราจะเป็นยังไงใช้แตะๆอย่างเงี้ยค่ะแตะชิม หอมมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็พักให้ คนไปให้เย็นสักครู่นะเดี๋ยวเราไปคลุกเคล้ากันค่ะ ค่ะคาราเมลได้ที่แล้วนะคะเราก็ เมย์ก็จะโรยเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ชามผสมต้องเป็นอันใหญ่นะคะคุณผู้ชม โอเคเราก็จะใส่เรื่อยๆนะคะคลุกไปเรื่อยๆ ความเข้มข้นใส่มากใส่น้อยอยู่ขึ้นอยู่กับเรานะ เนี่ยเท้ายังเบามือนะคะ ค่ะเมย์ก็จะคลุกเคล้าไปจนทั่วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะเราก็ให้เขาโดนถึงก้นเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยเราก็คลุกจะเรียบร้อยแล้วนะ คลุกให้เขาทั่วๆกัน ตอนคลุกนะคะเราก็แอบชิมด้วยก็ได้ค่ะว่ารสชาติพอที่เราต้องการหรือยังนะคะถ้ายังเราก็ใส่คาราเมลเพิ่มค่ะ ถ้าพอแล้วก็โอเค เดี๋ยวเมย์ก็จะไปอบนะคะคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยวไปอบกันนะคะเนี่ยคาราเมลเมย์ใช้ไม่หมดนะคะที่ผสมเมื่อสักครู่เนี่ยนะ แล้วก็เอาไว้กินกับขนมปังได้ค่ะคุณผู้ชม ไม่เสียนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปอบกันเนาะถ้าใครมีกระดาษไขก็กระดาษไขรองก็ได้นะคะ เอาใส่แล้วก็เกลี่ยค่อยทั่วๆ อบไฟประมาณสัก 110-120 องศานะคะ ประมาณสัก10 นาทีค่ะคุณผู้ชม อบ2 รอบนะคะ เมย์ก็จะอบไฟประมาณ100นะคะ10 นาทีนะคะคุณผู้ชม เป็นไฟบนล่างนะคะเพราะว่าของเรามีสองข้างเนาะ จ้ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะแล้วเราก็เอาออกมานะคะคุณผู้ชม พลิกกลับเขานะคะค่อยๆนะแบบเบามือ แล้วเราก็จะปล่อยเขาไว้ให้เย็นเนาะหลังจากเราพลิกกลับเขาแล้ว พลิกกลับเขาให้ทั่วนะคะทั้งถาดเลยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวไปอบกันอีกทีค่ะ เดี๋ยวดิอย่า ค่ะคุณผู้ชมเราก็อบครั้งที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราก็มาพลิก อีกทีนะคะแล้วก็ทีนี้ปล่อยเขาเย็นค่ะแล้วก็เก็บ บรรจุได้เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยเราคนตอนที่เขายัง ไม่แข็งนะยังไม่กรอบเนี่ย เราก็ดูคลี่ๆเขาไม่ให้เขาเป็นก้อนๆนะคะถ้าเป็นก้อนๆก็จะไม่อร่อยเนาะ ทำเหมือนกันแบบนี้ทุกถาดเลยนะคะ รีบทำตอนเขายังไม่คลายร้อนนะคะเพราะว่าเขายัง ไม่แข็ง ถ้าคลายร้อนแล้วเขาก็จะกรอบ จะหักง่ายค่ะ เนี่ยค่ะเราก็มีคอนเฟกคาราเมลเก็บไว้กินได้นานๆเลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บใส่ถุงกันเลยค่ะรอเขาแห้งนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอแห้งแล้วเราก็มาแพ็คใส่ถุงซิปไว้แบบนี้ค่ะ ให้อากาศไม่เข้าเนาะเราก็จะเก็บไว้ได้นะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะคอนเฟกเคลือบคาราเมล อันนี้เป็นสูตรของเมย์นะคะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ซื้อกินแพงเนาะ ทำกินก็อร่อยค่ะถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ